เอ๊ะเขามาซื้อปลา แล้วซื้อปลา
เอารู้สิพ่อไหนได้นี่
โลละ
เอาไม่เพิ่น
เบิดนี่ร้อยหนึ่ง
เอา
หา
มันสองสองคนร้อยสอง
เอามาเอามาซื้อเนี่ยตากปลาแล้วก็ซื้อปลาถุงละร้อยอันป่ะเนี่ย
ของพี่ร้อยสอง
เออปลาวาดจากโลหาโล
เออหาโล
หาโลถุงละร้อยได้เนี่ยปลาเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเปิดเบิ่ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Thai Udon เนาะกลับมาซื้อของกลับมาหาซื้อปลา เรามาซื้อเนี่ยตากปลาอยู่ ของเงินหมู่คนไทยอยู่ขายอยู่ อยู่ร้านขายปลาเนาะพอดีเพิ่นนั่นสั่งมาจากเมืองไทยเฮาก็เลยมาเอามาซื้อปลาพร้อมโรงงานปูนะคะโรงงานปูตอนนี้เป็นร้านร้านขายอาหารทะเล มีทุกอย่างมีปลามีอะไรตอนนี้เราไปซื้อปลากันมีมีน้องคนไทยเขาขายปลาอยู่ในนี้เดี๋ยวมากันเลย นี่ นี่อาหาร ปลา นี่ปลานะกิโลละร้อยเก้าเก้าปลาแห้ง อืมคนจัดเตรียมมาให้เราตัวนี้ วิธีตากปลาแล้วก็มีปลาสั่งปลาถุงละห้ากิโลเนาะ โลละสิบเก้าโลละสิบเก้าโคน โอเคป่ะ อันนี้ปลาปลาสดๆจากทะเลเลยจ้ะ โอ้โลละสิบเก้าว่ะมีราคาบ่ บ่แพงตัวไหน ปลาแบบมีแต่ตัวยังไง นี่เขาสั่งเขาสั่งปลาตัวนี้ หากิโลสองถุงก็ สิบกิโลถุงละหากิโลกิน ปลา ราคาปลา อืม อืม อันนี้ กุ้ง ขายสดๆทำสดๆขายสดๆอันนี้ ก้ามปู ก้ามปูแช่แข็ง โลละเจ็ดสิบเก้า อันนี้กุ้ง กุ้งห้าโลสามร้อย เก้าเก้านะกุ้งนี่ อาหาร อาหารทะเล ปลา นี่ปลาสด มันมี มีอาหารทะเล ราคาตามป้ายเลย ปลาปลาแห้งนะคะปลาแห้ง อันนี้ปลาเค็มปลาแห้งนะคะ มีตามราคาตามป้ายเลยของแช่ตู้ไว้ ของดีๆของอร่อยอร่อยบ้านนี้ชอบกิน ปลาปลาเค็ม ไปปลาจากกิโลนะ อันนี้อันนี้ปลานี่ น้องสาวให้ให้ฟรีเด้ออันนี้ได้ฟรีเด้อจ้ะนี่ปลาไอปลา ปลาอีหยัง
ปลาไส้ปลาลัก
หัวปลาลักได้อีกแล้วเฮาได้ของฟรีอีกแล้วเฮามาซื้อปลาร้อยหนึ่ง
ไอ้ที่
สองร้อยเฮาได้ฟรี
ได้ปลาล่างล่างเนี้ย
อ่า แต่ปลาลังหนึ่งขึ้น
เออ
ปลาลังหนึ่งแถมอู้สวรรค์ thank you หลายๆ thank you หลายๆเออเออเออ
เอาโลดอย่าเอาโลด
นี่แหละน้องสาวคนไทยเนาะมาเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้ขายปูขายปลาเฮาก็ได้กินปลาฟรีนำกันจังซี่แล้วเนาะ แถบขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปตากปลาแล้ว มึงดู ปลา ได้ปลาเต็มรถเลย ปลาทั้งปลาแซลมอนทั้งปลาอย่างอื่นเนื้อสดๆเดี๋ยวเอาเมียจัดการตัวบัดนี้ ปลากระเบน